อ้าวเมียวอยู่ไหน
นี่เมียวอยู่นอกนี่พ่อต้องตายก่อนเนี่ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เฮ้ย มาเลยมาเลย
พี่อูต้องตายก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อูต้องตายตายก่อนเพราะว่าอยู่บนนี้
เฮ้ยแฟตฟรอสคืออะไรเอ้ย ฟ้าผ่าแน่ๆเลย
ระวังนะ
ฟ้าผ่าเปล่า
จะดูตรงไหนดีเนี่ย
อยู่ไหนเอ่ยเนี่ย
ก็อยู่ข้างบนไง ตายไปแล้ว
ลงมาสิอุ้ยน้ำท่วม
ระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ตายแล้วเหรอ
น้ำท่วม เดี๋ยวยังยังตอนนี้ดำน้ำอยู่ขึ้นที่สูงก่อนน้ำท่วมน้ำท่วม
เร็วสิ
โอ้โห
ระวัง
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วพ่อกระ
เห็นยัง
กระโดดให้ดูหน่อยพี่อู๊ด
เดี๋ยวก่อนโอ้โห โอ้โห น้ำท่วม
ต้องขึ้นบนหลังคา
ตายแล้วตอนนี้ตายไปแล้ว
โธ่เอ้ยแล้วอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเจอกันให้ได้
อยู่เดี๋ยวมารอกันข้างบนนะ
เออนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม้หาแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยโอเค
นี่มามามามิมาจับมือกันไปเราต้องไปด้วยกัน
ไม่เอา เอ้ยมาฝั่งนี้ดิ
ไม่เราจะต้องไปด้วยกันไป
อ้าว
อืม
ใครรอดเนี่ย
โอ้รอดนิดเดียวเอง
เราไม่เห็นมีชื่อว่า
เอาละ
wut pia เลย
ไม่มีก็ไม่รอดก็ตายไง เอาละเราต้องไปด้วยกันเราต้องจับมือกันไป
เฮ้ยดูนี่ดิเราต้องดูฝั่งนี้
ไปสิ เออไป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 
ดูนี่
ห้ามห้ามหนีกันไปด้วยกัน เข้าใจไหม
ได้เลยอีหนู
เราจะต้องไปไหนต้องไปด้วยกัน โอ้ไฮสคูลโรงเรียนมัธยม
มาหาน่ะ
นะไปด้วยกัน
ได้เลย
เอาละเอ้าอยู่ไหนล่ะ
อ้าวอยู่นี่
มานี่มานี่มาหาหน่อย
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เดินอยู่ตรงท้ายๆเนี่ยอยู่ตรงริมทะเล
ได้ได้ได้
เดินตามมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวตามไปหานะ
ตอนนี้อยู่ไหนล่ะ
กระโดดละกระโดดหน่อย
นี่กระโดด
อ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เจอยังอามา ไป เราต้องจูงมือกันไปห้ามหนีกันไป
แล้วข้าพายุ
เดินมาตรงนี้เดินตามมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอะไรมันหล่น เดี๋ยวก่อนนะดูท้องฟ้าสิอุ้ยยังสดใสอยู่ มาเดินตามมา
แล้วอยู่ไหน
เดินตามมาตรงนี้เร็ว มาเดินตามมามา
กำลังจะเดินเนี่ย
มาเลย เร็วเร็วเร็วเดินอุ้ย
พายุ
สึนามิอุ้ย ขึ้นที่สูงเร็วเร็วเร็วขึ้นที่สูง เร็ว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 ขึ้นที่สูง เฮ้ย อยู่ไหน
กำลังจะขึ้นไป
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพายุมาแล้วเร็วขึ้นไป เร็ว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 เอ้ยมาไปเร็ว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  นี่ไง
เราเรียน
ขึ้นอีกอยู่ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยสูงสุดแล้วหรือ อยู่ไหนแล้ว
ตายแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไม่ตายเราต้องไปด้วยกันมาเข้ามาหลบในห้องนี้ก่อนเร็ว มามาเร็วเร็วเร็ว เราต้องนั่งสวดมนต์
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หิวไปแล้ว
เฮ้ยเรารอดตายเปล่า เหมือนเราจะรอดตาย
แล้วรอดตาย
เอ้าเฮ้ย
ตกตก
จะไปไหนเอ้ย
เนี่ยตกอยู่บนนี้
อยู่ไหน
ตกอยู่บนนี้เห็นหัวไหมเนี่ย
จะไปหา เฮ้ยทำไมหัวมันอยู่เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเราจะรอดตายไหม
อ้าวตายได้ไงอ่ะ
เราไม่ตาย
ทำไมเลือดเหลืองอ่ะ
ฮะเออเลือดเหลืองเหมือนกันแต่ยังไม่ตายหรอก
อ้าว
แค่บาดเจ็บเขาเรียกบาดเจ็บ
เหมียวยังไม่
ยังไม่ตายไปไปเราไปด้วยกัน วันนี้เราน่าจะรอดแล้วไปออกไปข้างนอกกัน
เอ้ยออกไปข้างนอกออก เพื่อออกไปไม่ได้
พายุ สึนามิสงบแล้วตามมาสิตามมาตามหลังมา
มาทางนี้สิ
อ้าวไปทางไหน
บ้าเปล่าเนี่ย
หาประตูไม่เจอ
โอ้ยทางนี้
ตามตามไปเอ้ยรอดตาย รอดตายวุฒเปียมีครูนุชมีติดกันเลยรอดตายทั้งคู่อ่า
แล้วอยู่ไหนเนี่ย ใคร วุ เปีย
อืมรอดตายละอ้าวต่อไป
อ่าแล้วพ่ออยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
วุด
นี่อยู่ไหนเนี่ยกระโดดนี่อยู่กระโดดอยู่นี่
ไหนไหนไม่เห็น
กระโดดนี่
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นยังตามมาตามมา
ได้เลยอ้าว
อ้าว อาร์ตพาร์คเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง
อ้าวอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอกระโดดไปตรงที่มีเอ่อตารางหมากรุกสีขาวแดงกระโดดเนี่ย เห็นยังกระโดดนี่
ไหน โดดกระดามา
เห็นยัง
มาก็
ตารางหมากรุกอะสีขาวแดงเห็นยัง
ขาวแดงหนูไม่เห็น
เออตารางอะที่เป็นตารางหมากรุกหมากฮอตอะที่เราเล่นหมากฮอตกันเห็นหรือยัง
อ๋อ
เนี่ยกระโดดอยู่นี่ข้างบนนี้มาตามมาอ่ะเห็นแล้วนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอเคมาเลยตามเลย
ไม่บอกเลยนะ
เร็ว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 
แล้ว
เราจะต้องไปด้วยกัน
แล้วพายุอะไรเนี่ย
อย่าพึ่งยังไม่มีอย่าพึ่งไปไหนต้อง ต้องตาม
ถ้าเป็นน้ำท่วมล่ะ
เออน้ำท่วมเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่าที่นี่มันอุ้ย เฮ้ย shower shower เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแผ่นดินไหวป่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไม พ่อ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรพังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรตกลงมาเนี่ย
เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนเธออยู่ไหนเนี่ย
อะไรเหรอ อยู่นี่
หืม
นี
อุ้ยลูกไฟที่ไหนมันหล่นมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
่ ก็จริงนะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องไปหลบบนต้นไม้เร็ว
เฮ้ยมันมาจากไหน อู้ มันหลบตรงไหนเร็วเร็วเร็ว
อยู่นี่
มานี่มานี่
ไหนเนี่ย
ตามมานี่ตามมานี่เออมานี่มานี่จะไปไหน อืม หลบหลบหลบใต้ต้นไม้เอ้ย จะรอดไหม
เอ้ยคนนั้นแดงแล้ว
ดูสิ โอ้โห
ระวังนะ
<laughs> เอานั่งยืนสวดมนต์กันเราจะไปไหนอย่าออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไอ้นี่มันพังอ่ะ
อืม
กลัวมันหล่นใส่ต้นไม้
เฮ้ย เฮ้ยไม่หล่นไม่หล่นเดี๋ยวก่อนนะต้นไม้ยังไม่มีพังเดี๋ยวก่อน เราจะต้องยืนอยู่นานๆสวดมนต์ขอพรพระผู้เป็นเจ้า
นะ นะโมตาสะอวัยวะใหญ่โต
ว่า เอ้ย
ยาวเป็น
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอีก
เฮ้ย รอเวลาไว้ก่อน ว่าเราจะรอดไหมดูคนอื่นโอ้โห คนอื่นตายกันเป็นเบื่อเลยเรายืนเฉยๆเราไม่เป็นไรโอ้โหรอดได้ชัยโย
ยี่ อ้าวไม่เห็นมีเคไนท์เลย
นี่มีมีมีนี่ไงคนที่สามเห็นไหม
เอ้ยนี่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 
wut pia คนที่สาม
ของ
เฮ้
ของหนูอะคนที่สุดท้าย
อีไปหาแล้วไปหาแล้วมานี่นี่จะไปไหน
นี่นี่นี่อยู่นี่
อืมจะไปไหนจะไปไหน
โอ้
แหมตามมาไป
ยไปไหนเนี่ยขึ้นไปข้างบนไหม
เราต้องไปด้วยกัน ฮะ
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ป่ะไปดูข้างบนสิตามรอด้วย ไฮสคูลอีกแล้ว
โอ้ งั้นกระโดดอยู่นี่นะ
โรงเรียนมัธยมอ่ะเอ้ย
อยู่นี่
เออเอ้าไปไหน
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นนั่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 น
นี่ นี่กระโดดแล้วกระโดดแล้วเห็นไหม
ไปไหนแล้ว
เออ
อุ้ย
ไป
ไปไหน
เราจะไปไหนกันดีเราดูก่อน
น้ำท่วม
ที่นี่มีอะไรบ้าง
อาจจะเป็นไฟไหม้อาจจะเป็นภูเขาอาจจะเป็นน้ำท่วม
เออ เราจะเข้าไปข้างในโรงเรียนไหม
ขอเข้าไปกระโดดในนี้ก่อนนะ
จะเข้าไปไหม ข้างในโรงเรียน
ไป
ขึ้นไปด้วยพุ่มไม้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่บนพุ่มไม้
โอ๊ย
ตามมามาเล่นกระโดดพุ่มไม้ก่อน
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวนี้อะไรต้องเข้าไปในโรงเรียนก่อน
เร็วเร็ว เออ ต้องไปด้วยกันห้ามหนีกันนะ
แยกกันดิ
ไม่ได้
มาเจอกันที่พุ่มไม้
เราจะต้องไปด้วยกันเฮ้ยสึนามิ อุ้ย
โอ้ยคนที่สูง
จุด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 เอาอีกแล้ว
ทางนี้ทางนี้
ไป
ทางนี้
เร็ว ตามมาตามมา
เออ
มันมีอีกไหม
เนี่ย
เฮ้ยมันจะพังไหม
ขาผ่านแล้วก็ขอ
เดี๋ยวก่อนนะ เราเราเข้าไปห้องเดิมไหม
ไอ้คนคนนั้นอยู่ตรงนั้นไงอ่ะ
ตามมานี่
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนตามมานี่
รอด้วย
ตามมานี่ตามมานี่เร็ว
อยู่นี่
โหมีคนอยู่ข้างบนด้วยอึ๊บอืมขึ้นได้ไหมเออเออมาขึ้นมาข้างบน การเทียบให้แล้วกระโดดเออยืนเฉยๆ ดูซิว่า
ยืนบนหัว น่าจะดีกว่านะ
เอ้ยมันจะพังไหม
ยืนบนหัวอ้าวตก
เอ้ยอย่าเพิ่งตกเดี๋ยวน้ำพาไปเฮ้ยน้ำมาแล้วกระโดดขึ้นมาเร็วเร็วเร็วอุ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ตกตกเหมือนกันเฮ้ยวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยอยู่ตรงนี้เป็นไรไหม
เออ อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังหันหลังมาเออเนี่ย
ไหน
มาไปหาแล้วไป
ไปไหน
เราก็ เดินมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราต้องออกข้างนอก
นี่มามาห้องนี้ดิ
มาตรงนี้
จะเป็นไรไหมถล่มไหม
โอ้โอ้
ห้องนี้ห้องนี้เป็นไรไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยติดตรงนี้
เข้ามาห้องนี้
เราต้องออกไปให้ได้
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ตรงนี้เห็น มาตรงนี้ดิกระโดดอยู่นี่
กระโดดไหนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ โอ้ย
ขึ้นไปดิยัง
คงจะไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเราก็ออกไปข้างนอกกันไป
แล้วออกยังไงล่ะ
เรารอดตายแล้วเฮ้รอดแล้ว ไม่ต้องออกแล้วรอดตายแล้ว
ไป แล้วไม่เห็นมีเคไหนเลยนั่นไงนี่นี่
เขนุษนี่อยู่ทางล่างล่างที่สามเห็นไหม wut pia อยู่ข้างบนเอาละต่อไป มา
แหละ
เราจะต้องไปไหนต้องไปด้วยกัน
กระโดด เดี๋ยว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 หยุดก่อนขอเหยียบหัวก่อน
ว่าไง
อย่ามันไป ไปข้างบน
ฮะข้างบนป่า อุ๊ยการ์ดออฟฟิศอืม อืมที่ทำออฟฟิศกระจกมันอยู่ตรงไหน นี่
อุ้ย
กระโดดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
เออเห็นเล่าเห็นเล่า
เห็นยังเห็นยังมาเราต้องไปด้วยกัน
โอ้โห อะไรเนี่ย
ก่อนนะที่นี่มันต้องเป็นที่ไหนอุ้ยพายุมาเข้าไปข้างในเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหน
อยู่
ไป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 เร็วเร็วกระโดดแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าไปข้างในเร็วเร็วเร็ว
นี่กระโดดอยู่โอ้ย โอ้
เฮ้ย
ย
อะไรมันจะมาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พายุ ทราย
ยังยังยังไม่รู้ กระโดดอยู่ เข้ามาข้างใน
พายุทรายนะพายุ
ใช่ไหมอุ้ย
ทราย มันที่นี่จะพัง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขาไม่เตือนมาเลยนะ
พายุทราย
เฮ้ยเราจะหลบตรงไหนดิ
อย่าขึ้นไปข้างบนอย่า
ฮะ ขึ้นมาได้เหรอ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเราจะอยู่ตรงไหน
เราต้องอยู่ข้างล่างมันไม่ตายหรอก
จริงเปล่า
ใช่
เฮ้ยนี่นี่สตอมพายุพายุทรายจริงด้วย
เราไปรอกันตรงนั้นก็ได้เพราะว่าอยู่จะพัง
ตรงไหนเนี่ย อุ้ยตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
หาไม่เจอมันทรายมันเยอะโอ้ย
อยู่นอกนี่
นอกเลยเหรอ
เออ
ทีนี้ออกไปได้เลยโอ้โหคนตายเต็มเลย
อยู่มาข้างนอกสิเดี๋ยวจะออกไม่ได้นะ
โอ้โห เอาเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขอไปหน่อยนะ เฮ้ย
มาเร็วๆ
เฮ้ยถ้าจะไม่รอดแน่ เฮ้ย เฮ้ยไม่หาแล้ว
เหมือนผู้หญิงคนนี้แหละ
เฮ้ยยืนตรงนี้เหรอ อุ้ยตายแล้วลาก่อน
หา
<laughs> ลาก่อนนะเจอกันในภพหน้า ตายแล้วตอนเนี้ย
แล้วทำไมตายเร็วจุง
ก็มันตกไป ข้างล่างแล้วอะ
ฮ่าตกไป ก็บอกแล้วไงยืนอยู่นี่โอ้
อืม
ยโอ้ยอะไรผลักมาเนี่ยโอ้ย
ตายยังตายยัง
ยังไม่ตาย
เฮ้ยรีบตายเลยจะได้มาเจอกัน
ยังไม่ตาย
เอ้ยช่วยด้วยโอ้โหอยู่ไหนเนี่ยโอ้ข้างล่างเป็นแต่พายุทั้งนั้นเลย
โอ้ยตายแล้ว
ตายยัง
มีคน
อยู่ไหน
โอ้ยยังไม่เกิดเลย
อ้าว
อยู่ข้างบน
ข้างบนเหรอ ลงมาข้างล่างสิ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก
ได้ยินเสียงอ่ะ
อยู่ไหน หืม อุ้ยรอดนิดเดียวเราไม่รอด
ขอตกหน่อยนะ
อืม
เฮ้ยดูตึกถล่มสิ
ไหน
เนี่ย
มองไม่เห็นเลย
มาข้างบนสิเดี๋ยวกระโดดให้ดูนะ
เห็นแล้วหูตึกถล่มหมดเลยแปลว่าต้องไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมถ้าเกิดพายุทราย เราจะต้องไปอยู่ข้างนอกอุ้ยเหลือ เหลือนิดเดียวเหลือ อ้าวต่อไป
มานี่ มาน
สวนี่อะไรนะป้า เอาละ
มานี่
เฮ้ยอยู่ไหนกระโดดอยู่นี่
กระโดดอยู่นี่น้ำท่วมแน่นอนเราต้องขึ้นไปข้างบน
เออ ใช่ไหม ไปไปตามมาก่อน
ขึ้นไปน้ำท่วม
ไปด้วยกันอย่าหนีกัน ไปด้วยกัน
อย่าระวังนะเผื่อตกด้วย
อย่าหนี เดี๋ยวตามตามตามก้นไปด้วยอ่ะขึ้นไปก่อนเลย
โอ้ย
เฮ้ยขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปละขึ้นละตามมา
โอ้ยไม่ต้องตามหรอก
เร็วเราจะไม่ทิ้งกัน ตามมานี่
โอ้ยโอ้ยตายเลยอะ
ได้ไหม อยู่ไหน
เกือบตายอะอยู่บนอะมีคนผลัก
อ๋อคนภาคเหรอ เธอจะไม่รอดแน่เลยล่ะจะให้ลงไปช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ขึ้นมาเลย
โอ้ย
เฮ้ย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 
ตายก่อนนะ
เฮ้ย
ตกลงมาแล้วว่าตกแล้ว
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยแผ่นดินไหวอะ
มี
จะลงดีไหมเนี่ยโอ้โหล่วงโอ้ยยังไม่ยังไม่ตายลบก่อนลบก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย นี่ แผ่นดินไหวงี้ต้องอุ้ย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 
หายไปไหนเนี่ย โอ้
โอ้โหลื่นลื่นแผ่นดินไหวเฮ้ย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 โอ้โหกระโดดกันฮึบ
ยตายอีกแล้ว
ฮึบฮึบโอ้โห จะไม่รอดแล้ว มันจะแดงแล้ว
ตายเลยตายเลยเสี่ยง
ตอนนี้มันจะแดงแล้ว อุ้ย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 ตายแน่โอ้โห โอ้โห แผ่นดินไหวสุดยอดเลย ตาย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 ยัง
ตายยัง ไป
เฮ้ย
อยู่ริมตลิ่งเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้กำลังเล่นคลื่นอยู่ <laughs> กระดานโต้คลื่นเอ้า
เป็นพายุงวงช้าง
เฮ้ยจะรอดไหมจะรอดไหม โอ้โห โอ้โหเราเล่นคลื่นครับ เราไม่ตาย อือเอาไต่ไปก่อนไต่ไปก่อน ไต่อันสีขาว เออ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 
นี่
รอดไหมเอ่ย โอ้ยมันจะลงทะเล
เร็วสิเมื่อกี้ตกลงไปตายเลยเนี่ย
หืม เฮ้ย เฮ้
เดี๋ยวนะ
โอ้ยรอดตาย
อยู่ไหน
รอดตายอ่ะ
เห็นเห็นวุฒ
นี่ wut pia หนึ่งสองสามสี่ห้าคนที่ห้าเห็นไหม
ไหนคนที่ห้าเอ้ย
นี่วุฒเปีย
อ้าวแล้วเคยไหนหายไปไหน
ผ่านแล้วอืม อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารออยู่นี่ดิอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้วไป
ทำไมเลือดเหลืองจัง
เออใกล้ตายแล้ว
พ่อต้องตกลงไปจากตรงนั้นนะจะได้เพิ่มเลือดมากขึ้น
เอ้า เอาแมปใหม่ละไป เตรียมลุย
ระวังนะโอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่กระโดดให้ดูนะ
นี่กระโดดนี่กระโดดนี่กระโดดนี่เหมือนกัน
นี่อยู่
เออเจอแล้วเจอแล้วมาไปหาข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่ มาหากันหน่อยดีเออมาจากเอ้ยเอ้ย
ไป เฮ้ยมันคืออะไร ตามด้วยรอด้วยรอด้วยรอด้วยอย่ารีบไปรอด้วย
แล้ว โอ้ ย โอ้
อู้อุ้ยมันจะเหยียบนะมันจะเหยียบ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นไหมขึ้นรถถังไหม ฮึบ
โอ้
อืม
ย
อุ้ยขับรถถังแล้วตอนนี้อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พายุทราย
ระวังตก
อะไรนะ
เราต้องออกไปจากนอกให้ได้
เอาเหรอ ต้องออกนอกใช่ไหม
เฮ้ยห้ามบังดิปีนให้ดูก่อน
อุ้ยอุ้ย
ออกไปจากนอกเอ้ย
อุ้ย รถ
เฮ้ย
รถถังพายุทรายมาอีกแล้ว
ระวัง
อุ้ย
ยืนเอ้ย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 เฮ้ย
อุ้ย ตอนนี้ตอนนี้อยู่บนรถถังติดอยู่
กระโดดสิ
เอ้ยไม่อยากออกอะมันก็ไม่เป็นไรนะ
กระโดดมา
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรจะไปหาแล้วเดี๋ยวกันนะ
รีบมาเร็วๆ
มันจะเป็น้ไรไหม
เอ ยมัวแต่ยืนอยู่นั่น
อุ้ย ไปหาแล้วไปหาแล้วไปหาแล้วจะรอดป่ะไม่รู้ นี่ไง ขอยืนก่อน ยืนโต้ลม ใช่ไหม ยืนแบบนี้ใช่ไหม อุ้ยมีคนไปเหยียบหัวด้วยใครเนี่ย ไปเหยียบหัวทำไม
อ้าวขอให้ มันมีอะไรหัว
เอ้ยระวังระวังยืนตั้งหลักไว้ให้ดี อย่าให้ลื่นนะ
ระวัง โอ้ย
อย่าให้ลื่นอืม เอาเราหันหน้าชนกัน
เราต้องอยู่ไปสุด
ยายเดี๋ยวตกลงไปข้างล่างห้ามไป
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะลื่นลงไปข้างล่าง อุ้ยอุ้ย
ห้ามอยู่ไปสุด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยระวังคนผลักนะ
ไม่ผักแล้ว
ระวังคนผลัก
ผักพอดีกว่า
อุ้ย
ผักผักไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเรามาเรามาเรามา หันหน้าชนกันเฮ้ยเสียวมันมันลื่นลื่น
โอ้ยโอ้ย
หมดหรือยังเนี่ยพายุทราย อ้าวเธออยู่ไหนเนี่ยคนละคนไอ้นี่ออกไป
ตื่นเขา
หน้าเหมือนกันยังแกะเลย
นี่อยู่นี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วอย่ากระโดดมากเดี๋ยวปิว เดี๋ยวปิวนะเฮ้ใช้โยฉลองหน่อย เรา
นี่เห็นพ่อแล้ว
แล้วติดกันเลยชื่อติดกันเลย
ไหนไหนไหน
นี่ไง wut pia กับตัวล่างสองตัวล่างเห็นไหมเอ้ย
ใช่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 ไหม
เฮ้อ้าวต่อไป
อยู่นี่
อยู่นี่ไป
เฮ้ยมาอยู่ตรงนู้นไหม
ไปเราไปไหนกันดี ไปไหนกันดีนะ
เอ๊ะ
ตามด้วยตามด้วยตามตูด
อืม
เฮ้ย ปาร์ตี้พาเลต
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกลงไป
รอด้วยอุ๊ย ตอนนี้
เอ้ยได้ยินเสียงแบบ
เฮ้ย
เอ้ยอย่าแย่งกันเดี๋ยว
เฮ้
ไม่แก
ย
เคย
อุ้ย
ไอ้
มันคือสวนสนุกใช่ไหม
แม่หมุน เดี๋ยวเดี๋ยวห้าม
อุ้ยอุ้ย พายุมาอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ห้ามขึ้นไปข้างบนเด็ดขาดนะไม่มันจะตกแหละ
ไม่เห็น เหรอ เอายังไม่เห็นเลยอยู่ไหน
โอ้ยกระโดดอยู่นี่รอบนนี่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
รอบนไอ้ที่สีเหลืองอะ
เอาเหรอตามไปด้วย อย่าเพิ่งไปไหนไกลนะขอตามไปหน่อย
เฮ้ยไปเออเออเออ
เห็นแล้ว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 นั่งเหรอจะนั่งตรงนั้นเหรอปีน เฮ้ย
พายุอะไรอะ
เฮ้ย ไปขึ้นไปเร็ว
ทำไมอะ
ขึ้นตรงสีเหลืองไป ไต่ไปเลย
ทำไมอะ
เฮ้ย
พายุอะไรอะ
เฮ้ย พายุฟ้า คะนองไป
เอ้ยไม่นะ
ใช่ไหม
เนี่ย
นี่อยู่ข้างบนแล้วเอ้า
เนี่ยเหมียวตกลงไปอะ
ก็ไต่ดีๆสิ ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนี่นะ
เออเห็นไต่มาแล้วเห็นไต่มาเหมือนลิงเลยเอ้าขึ้นมา ขึ้นมาอยู่บนนี้เออเห็นแล้วเออเห็นแล้ว มาเลยมาเลย
เฮ้ยเจ้าที่บอกแล้วห้ามขึ้นไปข้างบนเลยค่ะนะ เนี่ยเหมียวตกลงมานี่แหละเนี่ย
อุ้ยน้ำท่วม
ขอเหยียบหัวแป๊บ
อุ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม
เหยียบหัวดีกว่า
อื ม
ระวังตก
น้ำท่วม
เหยียบหัว
อู้อย่าอยู่บนเดี๋ยวตกเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นนะโอเครอดตายชัยโย
เฮ้ อ้าวไม่เห็นมีเพชร
นี่ได้อันดับสาม
นี่นี่ นี่อันดับ
เฮ้
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
รอดตายแล้วต่อไป อยู่ไหนครับกระโดดละฟุบปุ๊บ
มาข้างบนหน่อยดี
ข้างบนเหรอ
มาตรงลูกโป่งอะ
ลูกโป่งไหนล่ะ
โป่งเนี่ยสีเขียวเนี่ยลูกโป่งสีเขียวกระโดดไว้รอนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่า
ใช่
แมป high school นะครับ
ใครเอ่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอนี่แล้วอุ๊ยพายุอะไรมาเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ย อยู่นี่
นี่กระโดดนี่อยู่ไหน
โอ้ยมีคนพา กวักตกแล้วเนี่ย
ฉันอยู่ไหน
ไปเข้าโรงเข้าโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยน่าเป็นพายุสายเปล่าอย่าเข้าไปนะ อยู่ข้างนอกดีไหม
พายุอะไรเนี่ย
ออกมาข้างนอกมานี่
ข้าเป็นไอ้พายุ
นี่กระโดดอยู่นี่ตามมา
หิมะนะ ข้าเป็นพายุหิมะนะเราต้องหลบ
เหรอ
หลบอะห้ามให้มันหนาว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน
โอ๊ยอยากหักอยากหัก
เราก็มาดูก่อน นี่อยู่นี่ชนกันแล้วแล้วหน้าชนกันเห็นไหม
เออ
นี่เราจูบกันแล้ว <laughs> เราจะไม่ทิ้งกัน เฮ้ย
เอ้ยเราต้องหลบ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 ทำอยู่ที่อุ่น
พายุหิมะเฮ้ย หิมะมันหนาว เออโอ้โหมันเข้ามาข้างในด้วยเหรอ
โอ๊ยตามมาตามมาตามมานี่อู้
เฮ้ย หลบตรงไหน
ตรงนี้
โอ้ยแดงแล้ว
มานี่ทางนี้ห้ามห้ามห้ามเกินพายุหิมะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ หลบตรงนี้ได้ไหม
ห้ามอยู่ตรงพายุหิมะต้องอยู่ที่อุ่นๆ
แล้วมันตรงไหนอุ่นล่ะ
โอ้ยลงมาข้างล่างสิ
โอ้ยหนาว หนาวแล้วก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
งั้นก็ตายคาอยู่นี่แหละ
ฉันเห็นเธอแล้ว ฉันเห็นเธออยู่ตรงนี้นี่ไง
เฮ้ย
เออ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไปไหน
อยู่นี่
อุ้ยมีอะไรลมด้วยอืมอืม
วุ มาทางนี้
อุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วพายุหิมะ
โอ้ย
ถ้าจะไม่รอดแล้วแดงแล้วตอนเนี้ย
ขอตายก่อนนะ
ฮะ
ไปตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้
โอ้
ตรงนี้อุ่นโอ้โหยออกจะออกไม่ได้
อุ่นเหรอ รู้ได้ไงอุ่นโอ้โหไม่รอดแล้วครับตอนนี้ ขอไปขึ้นสวรรค์ก่อน
เฮ้ย
เจอกัน ในครั้งหน้าละกัน
อย่าไป
ไอ้ยอมตายเลยยอมตายจะได้เขียวเหมือนกัน
ได้ได้ได้
เออ
เลือดแดงแล้ว
เราสู้ รับมือไม่ไหวกับพายุหิมะ
ตายก่อนแล้วกันนะ
อืม ป่ะ เดี๋ยวดูดิ เป็นอย่างไรบ้างข้างล่างโอ้โหมันขาวโพลนเลยโอ้โห
เฮ้ย มัน โอ้ยมา
ทำไมเราไม่รอดกับเขาเนี่ย
เราต้องอยู่ที่อุ่น
เหรอ แล้วตรงไหนมันอุ่นล่ะรู้ได้อย่างไร
เพราะ
อะ
แล้ว
อยู่ไหนครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างดีกว่า
เอ้ย ใช่เลยขอเดินเล่นหน่อยนะ
อืมเดินมาเลย เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง high school อีกแล้ว อืม
โรงเรียนอีกแล้วเหรอ
เอ๊ยยังไม่เห็นเจอ map ภูเขาไฟระเบิดเลย เอ้า อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
เอางี้ ไปเจอนี่รออยู่ตรงพุ่มไม้หน้าโรงเรียนนี่พุ่มไม้ อยู่เห็นยัง
โอ้ยใครๆก็เห็นเล่า
เดินตามมา เดินตามมาใช่แล้ว
เอ๊ะไปข้างหลังดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นอะไร ดูสิ
ขน้ำท่วมมา
มันไม่น่าท่วมนะ
เราต้อง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งไปไหนรอด้วย
เอ้ยเข้าไปโรงเรียนได้แล้วโอ้ยช้าจังเลย
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันสิอย่าเพิ่งเผื่อมัน ดูดูโอ้ยหินหินหล่นตุบตุบไม่ใช่หินเสาหล่นเฮ้ยไม่กล้าเข้าไป
มา เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยขอออกไปนะ
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่ประกาศมันยังไม่ประกาศเดี๋ยวก่อน จะอุ้ยทอร์นาโดอุ้ยพายุทอร์ทอร์นาโด
เราต้องอยู่ที่ไกลที่สุด
เฮ้ยเฮ้ย เออเออเฮ้ยพายุทอร์นาโดเอ้ยมานี่มานี่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไปไปทางไหน ต้องหลบทางให้ดี
ถ้ามันหล่นมาทางเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ยพายุงวงช้าง
อุ้ย ทอร์นาโด งวงช้างเหรอ
เออ
เอ้ยเฮ้ยมันจะไปทางไหนดูก่อนดิ
โอ้ยดูคนดิลอยไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไปทางนั้นหลบทางโน้น
เออ เอ้ยหลบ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 
เฮ้ยวิ่ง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 ไปไปไปทางโน้นไปทางโน้นเร็วเร็ววิ่ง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 อุ้ยโอ้โห
ไปทางโน้นแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
มันโดนทับอุ้ยอุ้ยลุก
อ้าวตายได้ไงอะหัวไม่
ยัง ยังไม่ตายแต่ลุกไม่ขึ้นเอ้ย
ไม่มีหัว
หัวหายผมหลุด เดี๋ยวเพิ่งตายแล้วโอ้โห
เอ้ย
โอ้ กลายเป็นหัวโล้นไปแล้วตอนเนี้ยอู้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย อ้ายหนี นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อือหือทอร์นาโดทอร์นาโดโอ้โห อือหือ
หัวหลุดเลย
โอ้โหแบนราบหมดเลยแต่ละที่ มันรุนแรงมาก โอ้โห พายุมันรุนแรง มันเป็นพายุทอร์นาโดนะ แต่ประเทศไทยไม่มี ประเทศไทยมันก็เรียกว่าพายุงวงช้างแต่มันเล็กมากงวงช้างอะถ้าเทียบกันแล้วเทียบไม่ติด
ใช่
มานี้อยู่ไหน
อยู่นี่
มาหัวโล้นเหมือนกัน
โอ้ย
อืมนั้นยิ้มอืมเหมือนกันเลยเราใส่เสื้อโอ้รอดตายด้วย
แล้วใครหัวโล้นมั่ง
เฮ้ย
หัวโล้นไหม
อืม รอดตาย เดี๋ยวขอเวลาไป
เปีย
ทำใจหน่อยแล้วผมไม่ขึ้นแล้ว
อ้าว เออ
โอ้ย
เราต้องตายก่อนก่อนผมจะ
ไม่ผมไม่ขึ้นแล้วก็ต้องขออนุญาต หยุดแค่นี้ก่อนละกันนะ
ตาย อย่าตายกันละ
หยุดแค่นี้ก่อนละพอละ
ตายละ
ไปเสริมสวยก่อนไปร้อยผมขึ้นก่อนค่อยมาเล่นใหม่
ขึ้นแล้วเหมียวค่ะ
ฮะ
เหมียวขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ
เออเพราะว่าเมื่อกี้เหมียวตายแล้วหล่นจากโลกแล้ว
โอเค เอาละตามสบาย บายบาย
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนละกัน
เนี่ยเมื่อกี้